เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hidden-Boy นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงการอัปเดตของเจ้าตัวเกม Valorant ใน patch ใหม่ประจำวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับผม ก็เรียกว่ามีการอัปเดตมากพอสมควรนะครับผมเกี่ยวกับทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบเกม สกินปืนใหม่และตัว Battlepass Act สอง นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปพูดกันในส่วนของเจ้าตัว Battle Pass และสกินปืนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก่อนเลยนะครับ ก็เรียกว่าอะไร Battle Pass ซีซั่นนี้ก็จัดหนักจัดเต็มมาพอสมควรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงเจ้าตัวสกินปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ก็อันแรกนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวปืน Ares นะครับผมชื่ออะไรมันอ่านว่าอะไรวะ High V My ไม่แน่ใจอ๋อ High My นะครับผม อะไรก็งงอ่านว่าอะไร ก็เรียกว่าอะไรสวย เดี๋ยวอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่เล่นก่อนเว้ย ก็เรียกว่าอะไรเรียกว่าสวย พอสมควรเลยครับผมก็คือมันลายลายคล้ายๆกับพวกเหมือนคล้ายๆแบบแมลงหุ้มเกราะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมผมให้ความรู้สึกนั้นมันเหมือนอยู่ในธีมของเจ้าตัวเลน่าครับผมก็เรียกว่าใช้ได้เลยนะผม skin นี้เดี๋ยวเราไปที่ skin ต่อไปกันเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวปืนของสเปกตี้นะครับผมก็จัดว่าอยู่ในลายเดิมกับเจ้าตัวปืนอาร์เรสนะครับผมก็จะเป็นเหมือน skin ดุดันดุดันหน่อยนะครับผม เหมือนเป็น skin ของเจ้าตัวแบบพวกฝั่งร้ายเออประมาณนั้นประมาณนั้นไปนะผมเดี๋ยวไปที่ skin ต่อไปกันดีกว่าอุ้ยน้องไก่ เหมือนป้ายนำจับนะครับผมในเรื่องวันพีซเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่า อันนี้ก็เหมือนเป็นสเปรย์นะครับผมนี่ถึงแล้วเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห น้องน่ารักนะครับผมเป็นน้องหมูนะครับผมไพ่อยากได้จริงๆเลยนะครับผมต่อมานะครับผมจะเป็น skin ของเจ้าตัวปืนจัสนะครับผมเรียกว่าอะไร Poly Fox นะครับผมก็เป็น skin ของน้องจิ้งจอกนะครับผมโอ้โหก็เรียกว่า ถูกใจเลยนะครับผม skin นี้นะครับผมส้มแป๊ดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปที่ skin ต่อไปกันเลยนะครับ น้องจิ้งจอกนะครับผมน่ารัก นะครับผม ปืนต่อไปนะครับผมก็คือเป็นตัวปืนเจ้าตัวบูลด็อกนะครับก็เป็น skin เดียวกับเจ้าตัวจัดเมื่อกี้เลย ก็เป็น skin น้องจิ้งจอกนะครับผมก็เป็นปืนที่เรียกว่าแหละ ถูกใจใครหลายๆคนนะครับผมด้วยราคาที่ไม่แพงมากอยู่แค่ สองพันหนึ่งร้อย เครดิตนะครับผมก็เรียกว่าถ้าตาไหนเรามีตังค์ไม่พอก็ไม่แบบเรามีตังค์ไม่พอจะซื้อเจ้าตัว Vandal หรือ Phantom นะผมก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาทดแทนได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็เรียกว่าเป็นปืนที่เรียกว่าอะไรเวลาซูมขวากดคลิกขวาเออมันจะเป็นการยิงแบบ burst ก็ skin ต่อไปนะผมจะเป็นเจ้าตัวปืนอ่านี่ Sheriff นะครับผมหรือเจ้าลูกโม่นั่นเองนะผมหรือนายอำเภอก็แล้วแต่ที่ทุกท่านเรียกกันนะครับผมก็จะเป็น skin เจ้าจิ้งจอกเหมือนเดิมนะครับผมน้องจิ้งจอกนะครับก็เรียกว่าอะไรส้มจี๊ดมากๆสวยงามนะครับผม skin นี้ Hidden-Boy ถูกใจสิ่งนี้นะครับ โอ้ต่อไปเป็นการ์ดของน้องคิวจอยนะครับผมเป็น agent ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน patch นี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ skin ต่อไปกันเลยดีกว่าก็จะเป็นเจ้าตัวปืน Guardian นะครับผมโหเรียกว่าเป็นปืน ที่หลายๆคนชื่นชอบมากเลยนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวปืน Easy One เจ็ดนะครับผมเรียกว่าปืนนี้เป็นปืนที่เคาะหัวง่ายค่อนข้างง่ายนะครับผมปืนนี้เอาไปนะครับผมน้องไก่นะครับผม เดี๋ยวนะปืนอะไรเนี่ย อู้เจ้าตัวเวนเดลนะครับผมหรือเวนดอร์นะครับผมที่หลายๆคนเรียกกันนะครับผมไม่ไหวละซื้อแม่งเลยแล้วกัน คุ้มแน่นอนซีซั่นนี้อืมได้ละอีควิดอีควิดไปเลยนะครับผมกด back เฮ้ยอ๋อนี่มาแล้วเจ้าตัวเวนเดลนะครับ เอา ปืน bug นะครับผม <laughs> ก็เรียกว่าแบบเห็นเห็น skin นี้แล้วมันต้องซื้ออะ ถ้าซีซั่นไหนมี Vandal รับรองผมซื้อแน่นอน Vandal หรือ Phantom มาสักปืนอะ <laughs> เรียกว่าอะไรโอ้ถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยนะครับผมเจ้าก็เรียกว่ามันมันมีอารมณ์คล้ายกับเจ้าตัว skin ริเฟอร์นะครับผมที่เปิดให้ซื้อกันใน closed beta นะครับผมของทางฝั่งไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือทาง เอ็น เอ นะครับผมก็เรียกว่ามีความคล้ายคลึงมากเอ๊ะหรือเขามีโมเดลมาจากอันนั้นวะแบบพวกสีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปที่เปิด skin ลายต่อไปเลยนะครับผม ก็จะเป็นเจ้าตัวอู้บักกี้นะครับผมแดงฉานเลยนะครับผมน้องบักกี้ของเรานะครับผมเขาเรียกว่าสวยมากนะครับผม แดงจี๊ดเลยนะครับผมเจ็บจี๊ดเลยนะครับผมแดงนี้ เห็นทีนี่คือเรียกว่าอะไรเห็น ปืนนี่เด่นกว่าตัวละครแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าตัวลายนี้นะครับผมเรียกว่าสวยสันมากครับผมก็บักกี้ก็เป็นเจ้าปืนที่ผมชอบอีกปืนหนึ่งเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นใช้ทั้งในตา eco หรือว่าตาที่แบบเรียกว่าบุกต้องการบุกไปตัดฝั่งตรงข้ามนะครับผม ปืนต่อมานะผมจะเป็นเจ้าตัวเรียกว่ามีความสวยใสสดใสไม่แพ้เจ้าตัวบักกี้เลยนะครับผมก็แน่ละมัน skin เดียวกันนะครับก็เรียกว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับผมปืนนี้ก็ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเจ้าตัวปืนนี้แต่เรียกว่าเป็นปืนที่ประหยัดแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับตา eco นะก็เรียกว่าไม่แพ้เจ้าตัว Spectre แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ skin ต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือเป็นปืนพกคลาสสิกนะครับผมเรียกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะเราก่อนที่เราจะพูดนี้เราจะเหมือนเห็นอะไรโอ้โหน้องเจษกับเจ้าตัวโฟนิกนะครับผมหรือฟีนิกก็ได้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นไพ่อะไรนะแทนตัวละครไพ่แบบไพ่วอลเปเปอร์ที่สวยมากครับผมโอ้โหถูกใจสิ่งนี้เลย โอเคนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวคลาสสิกนะครับผมก็เป็นลาย skin เดียวกับทั้งบักกี้นะครับผมแล้วก็ตัวสติงเกอร์นะครับผมก็มีความเรียกว่าอะไร แดกแป๊ดแดกแป๊ดเลยนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวไปที่ skin ต่อไปเลยนะครับ อืม <laughs> สายโอดินถูกใจสิ่งนี้นะครับ น้องฟินิกซ์นะครับผมเปลวเพลิงที่ลุกไหม้นะครับผมมันเหมือนในธีมเลยธีมธีมน้องหมาเออน้องหมาสีชมพูผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรแต่เมื่อก่อนผมเคยดูอยู่ตอนเด็กๆไอตัวนั้นนะเอออะไรนะที่มันจะมีบทโพติดติดการ์ตูนเลยอะเรียกว่าอะไรนะเจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ <laughs> หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่ skin ต่อไปเหมือนสัมผัสได้ถึงออร่าความรุนแรงของเจ้า skin ลายนี้นะครับผม ออเปอเรเตอร์นั่นเองนะครับผมโอ้โหเรียกว่าแดงจี๊ดนะครับผมแดงสุกใสประกายวิงวับเลยนะครับผมโอ้โห คือของมันต้องมีอะครับ skin นี้กด buy เลยได้ไหมโอ้โหหมื่นสามพันนะครับผมก็เครดิตผมเหลือแค่ร้อยห้าสิบนะครับผมไม่น่าจะซื้อได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่ skin ต่อไปเลยครับ เรียกว่าลายนี้ก็ ถูกใจมาก ต่อมานะครับผมเราเราก็จะเลื่อนไปหน้าต่อไปกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นเจ้าตัวมีดนะครับผมมีดนะครับผมไฮไมนะครับผมก็เรียกว่าเอ้ยไม่น่าใช่มีดนะไฮไมซอสโอ้โหมันในเกมนี้นะครับผมก็เรียกว่ามีดนี้มีความ สวยมากๆนะครับผมก็เรียกว่าเหมือนเอ้ย เหมือนมันคล้ายๆกับ skin ของเจ้าตัว Reaver นะครับผมที่เปิดให้ทดลองเล่นกันใน Closed Beta จริงๆก็ให้ซื้อเลยนั่นแหละอ่าแต่ว่าทางฝั่งบ้านเรานะครับผมเหมือนจะไม่ไม่มีใครได้เล่นนะครับผมเจ้าตัวมีดนี้ยกเว้นมุดไปเล่นเซิร์ฟนอกนะครับผมก็เรียกว่า Hidden-Boy ถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว skin อันนี้นะครับผมต่อมานะครับผมจะเป็น skin ของไอ้ปืน Shorty นะครับผมโอ้โห bad aggressive มากๆเลยนะครับผม สำหรับสายเดินหน้ายิงเดินหน้ายิงนะครับผมก็ต้องมีไว้แล้วแหละ skin นี้นะครับผมไอ้นี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมไอ้นี้ตังตัวเองซื้อล้วนๆเลย สำหรับ Season Pass Act สองนี้นะครับผมก็เดี๋ยวอันสุดท้ายเนี่ยแหละก็เหมือนเป็นรูปประจำตัวเรานะครับผมเป็นภาพวอลเปเปอร์นะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในส่วนของการอัปเดตของเจ้าตัว agent กันนะครับ
A few moments later.
ต่อมานะครับเราจะไปพูดกันในส่วนของการอัปเดตเจ้าตัว agent ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะเป็น agent เจ้าตัว Killjoy นะครับผมอยู่ในตำแหน่ง Sentinel นะครับผมหรือตำแหน่ง Support นั่นเองนะครับก็คือเป็นตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับ Cypher และ Sage นะครับผมแต่เราไปดูบ้างนะครับว่าเออเขาให้อะไรบ้างนะครับผมในที่เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าอันนี้ก็เป็นสเปรย์นะครับผมของเจ้าตัว Killjoy Wallpaper นะครับผมทำมาได้สวยมากนะครับ ก็นี้ก็อะไรเนี่ย เทคชี่อะไรสักอย่างนะครับผม ก็อันนี้ก็สเปรย์อันหนึ่งนะครับผมนี่ฮีโร่ agent เจ้าตัวอีจอย Killjoy นะครับ อันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับก็เรียกว่าเสียงยังงัวเงียอยู่ เฮ้ยเราเราไปดู skin ปืนอันสุดท้ายดีกว่า ก็เรียกว่าเป็น Shorty นะครับผมของ agent Killjoy นะครับผมเป็น skin exclusive เฉพาะสำหรับคนที่ทำภารกิจเจ้าตัวนี้เท่านั้นนะผมที่จะได้นะครับ มีความ สวยสัน สีสันสดใสฟุ้งฟิ้งมากนะครับโอเคนะครับผมอ่ะทุกท่านสังเกตนะครับผมจะมี agent ตัวหนึ่งนะครับผมที่หายไปจากเกมนี้ แต่ว่าคือมันหายไปชั่วคราวนะไม่ได้หายไปตลอด ก็คือเจ้าตัว Last นะครับผมก็เรียกว่า main Last <laughs> ไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็เรียกว่า <laughs> ก็เสียใจด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวมันกลับมานั่นแหละไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือมันไม่ได้หายไปนานหรอก เขาน่าจะไปแบบเรียกว่าอะไรล่ะปรับปรุงเจ้าตัวเนี้ยคือแบบเหมือนตอนนี้มัน โอ พี เกินอ่ะเออเรียกว่าจะไปปรับสมดุลของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คาดว่าน่าจะกลับมาในอนาคตนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเข้าไปเช็คในคลังตัวเองก่อน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะแปลว่าเอ้ย ไอ agent มันหายไปแปลว่าเราทำภารกิจไอ้นี้ไม่ได้แล้วดิใช่ไหม เออโอ้โห สำหรับคนที่มี skin นี้นะครับ ใช้บ่อยๆเลยครับ เพราะว่าคนอื่นนอกจากคุณที่ยังไม่ได้ทำภารกิจของเจ้าตัวแรกอะไม่มีแน่นอนตอนนี้มัน exclusive ไปแล้วเจ้าปืนนี้ถึงอนาคตมันจะกลับมาก็เถอะแต่ตอนนี้เรายืดออกได้เต็มที่ว่าเรามี skin อันนี้ <laughs> จัดไปเพราะนั้นเราเปิดใช้ไปเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปพูดในส่วนของ ranking กันนะครับ
A few moments later.
มานะครับผมเป็นส่วนของ ranking นะครับผมการอัปเดต ranking นี้ก็คือจะเป็นการเหมือนเขาเรียกว่า reset ใหม่เลยนะครับผมก็คือจะปรับพวกสมดุลต่างๆของในเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสมดุลของเขาเรียกว่าอะไรการแบบเจออีกฝั่งตรงข้ามอะครับว่าแบบคือให้มัน rank ระดับเดียวๆกับเรานะครับผมก็คือจะไม่เจอ rank ต่ำกว่าจะเจอ rank คนที่มีฝีมือเท่ากับเราหรือสูงกว่านะครับผม ก็เรียกว่าแหละคือเราต้องเล่นประมาณไม่ประมาณหรอกก็เรียกว่าต้องเล่นสามเกมนะครับผมเพื่อ unlock rank ของเรานะครับ แล้วก็เรียกว่าแหละใน ประจำเอ็กประจำซีซั่นนี้นะผมเราจะจะสามารถส่งประวัติการเล่นของเพื่อนๆเราได้นะครับผมก็กดไปที่คลิกขวาคลิกที่เพื่อนนะครับก็กด view career นะครับผมอ่ามันจะขึ้นประวัติเพื่อนมาให้หมดเลยนะผมว่าเพื่อนเราเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็คือซีซั่นหนึ่งเราส่งเพื่อนไม่ได้ไอซีซั่นนี้เราส่งได้แน่นอนครับผมไอนี้ก็จะเป็นเจ้าตีนะครับผมที่มาออก stream กับผมบ่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดไปก่อนอ่าก็เป็นประมาณนี้ครับผมมันเป็นรูปพีระมิดอะไรสักอย่างนะผมผมก็ไม่ได้ลง ลึกละเอียดเกี่ยวกับศึกษากับพวก ranking ในซีซั่นนี้เท่าไหร่ทีนะครับผมแต่เดี๋ยวมันดูซีซั่นก่อนเอ้ยดูได้ว่ะ โอ้นี่ก็เป็นซีซั่นก่อนๆของผมนะครับผมก็จบที่แพลตินัมหนึ่งนะครับผม ก็เรียกว่า <laughs> มีตกไป Silver ด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ซีซั่นก่อนผมคน เฮ้ยผมขึ้นได้ถึงแพลตินัมสองนะเฮ้ยทำไมมันมีแค่แพลตินัมหนึ่งเองอะ <laughs> โอเคครับก็ช่างมันแล้วกันก็ห่างกันไม่มากเดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่กับซีซั่นใหม่กันเลยดีกว่า
Five minutes later.
นี่ก็เป็นโฉมหน้าของ skin ที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็ใน เรียกว่าอะไรในแพ็คอันนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเจ้าตัวปืน Frenzy Just Odin เจ้าตัวมีดแล้วก็ปืนบูลด็อกนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ก็เรียกว่าโอ้โหเจ้าตัวมีดนี้ก็ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมใส่ cyberpunk นะครับผม อยากได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย สี่พันสามร้อยห้าสิบ น่าจะพันกว่าๆนะครับผมคิดว่า แล้วก็มีเจ้าตัวบูลด็อกนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู skin ไล่ไปก่อนนะเดี๋ยวไลน์เราจะมาให้ดูกันอีกที เจ้าตัวโอเดนนะครับผมโอ้มีน้องปลาหมึกด้วยนะครับผมน้องปลาหมึก อันนี้อะไรน้องเต้าหู้เหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผมแต่เราไล่ดูกันเลยดีกว่า ก็เจ้าตัวปืนจัดนะครับ เฟนซี่นะครับผม แล้วก็วอลเปเปอร์ประจำตัวนะครับผมก็เรียกว่ามีความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผามากนะครับผม แล้วก็นี่จะน้องคอนนะครับผมน้องคอน นี้ก็จะเป็นส่วนตุ้งติ้งนะครับผมตุ้งติ้งหรือชามนั่นเองนะครับผมไอ้ตุ้งติ้งนี่ภาษาผมเองไม่ต้องไปเรียกกันละ <laughs> ก็เรียกว่าดูสวักแก๊กมากๆนะครับผมโอเคก็หมดไปแล้วเรามาดู skin ปืนของแต่ละอันก่อนแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีเอฟเฟกต์ด้วยดีกว่าของมีด ให้ดูดิ อื โอ้เรียกว่า เอ้ย จับแบบริเวอร์ด้วยนะ เจ้า skin นี้ <laughs> รู้สึกเหมือนผมจะติดติดตากับเจ้า skin ริเวอร์มากๆนะครับผม ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับผม แต่เราไปดู skin ปืนแต่ละอันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ก็คุยนะครับจะเป็นธีมอะไรนะ เหมือนโลกอนาคตนิดหน่อยนะครับผมเจ้าปืนตัวปืนตัวนี้นะครับ ก็มาอันแรกกันเลยดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย วี เอฟ เอ็กซ์ อืม อันที่สองนะครับ มีสีสัน มีเอฟเฟกต์ที่ตัวปืนนะครับ อืม Finisher นะ ว้าว เหมือนโชว์แสดงอะไรสักอย่างเลย แต่เรามาดู skin อันที่สองกันเลยนะครับ แล้วนะ วาเลียนนะครับผม กดเข้าไปดิ อืม เหมือนธีมคอนเสิร์ตเลยครับผม แสงสีคนในคอนเสิร์ต ต่อมานะครับผม อืม มีความร้อนแรงอยู่นะครับผม ปืนนี้นะครับผม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเองนะ <laughs> มันอาจจะไม่ใช่ อันสุดท้าย โอ้ สีแดง แดงดำแดง เอ๊ะ แดงดำทองนะครับผม ก็เรียกว่ามีความ อะไรอะ มีความไฮอยู่เลยนะครับผม สัมผัสได้ถึงความรวย <laughs> ความรวยใน skin นี้นะครับผม แต่ผมถูกใจมีดไอ้ไอ้นี้มาก
A few moments later.
ผมลืมพูดไปในส่วนหนึ่งนะครับผม ในเรื่องของ game mode นะครับผมที่เข้ามาใหม่ใน patch นี้นะครับผม ก็ในปัจจุบันวันนี้นะผมก็ยังไม่มีเข้ามานะครับผม ก็คือจะเป็นในส่วนของ Deathmatch นะครับผม ก็คือเหมือนจะเข้ามาเร็วๆนี้แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้นะครับผม ก็เรียกว่าคือในโหมดเนี้ย คือผมอธิบายคร่าวๆเลยก็คือมันจะเป็นเหมือน free for all นะครับผม ใครยิงถึง สามสิบ kill ก่อนก็ชนะไปนะครับ แล้วก็จะไม่มีการใช้ skill หรืออะไรนะครับผมก่อนก็คือเราจะได้มาเต็มเลยนะ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Have fun and play game. Hidden-Boy.